เคล็ดลับในการทำให้แอร์รถของท่านเย็นฉ่ำเย็นสู้แดด ประหยัดน้ำมัน แอร์ไม่กินกำลัง แอร์ไม่หนัก แผงระบายความร้อนไม่ต้องเปลี่ยน คอมไม่ต้องเปลี่ยน วาล์วไม่ต้องเปลี่ยน ในกรณีที่ไม่มีจุดรั่วซึม เคล็ดลับ คอมเพรสเซอร์แอร์ของท่านร้อน แค่นั้นเอง ท่านทำไงให้คอมเพรสเซอร์แอร์ของท่านเย็นลง วิธีง่ายๆนะครับ วันนี้ขอเฉลย คอมเพรสเซอร์แคร์เพียงหนึ่งขวดเท่านั้น เติมลงไปในคอมเพรสเซอร์แอร์ของท่าน คุณไปวัดได้เลย คอมเพรสเซอร์แอร์ของท่านอุณหภูมิจะลดลงทันที อย่างน้อยๆ สิบถึงยี่สิบ องศา จากร้อนๆ ที่แอร์รถท่านไม่เย็นเนี่ย เพราะคอมเพรสเซอร์แอร์ของท่านร้อน มันเป็นหม้อต้มน้ำยาแอร์ท่านให้ร้อน มันเลยไม่คลายความร้อนที่แผง ทำให้ท่านคุม high side ไม่อยู่ เรียนช่างแอร์นะครับ และเจ้าของรถทุกท่านที่แอร์ระเบิด แอร์ไม่เย็น high side สูง แก้ได้ด้วยวิธีเดียวคือคอมเพรสเซอร์แคร์เท่านั้น หนึ่งขวดเท่านั้น เติมเข้าไปในระบบในคอมเพรสเซอร์แอร์ของท่าน คอมเพรสเซอร์แคร์จะเข้าไปทำให้ในระบบของท่านสมดุล หนึ่งอย่างท่านจะเห็นได้ชัดๆเลย คอมเพรสเซอร์แอร์ของท่านจะเย็นลงทันที อุณหภูมิลดลงทันที เมื่ออุณหภูมิลดลงแล้วจะทำให้คอมของท่านมีกำลังอัดมากขึ้น แผงของท่านที่เคยไม่พอระบายความร้อนไม่พอ ก็จะระบายความร้อนพอ เคล็ดลับง่ายๆแค่นี้ครับ คอมเพรสเซอร์แคร์หนึ่งขวดเท่านั้น เติมลงไปแล้วท่านจะรู้เลยว่าแอร์ทำง่ายๆ แค่นี้เองหรือ คุม high side อยู่ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ สนใจ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก ห้า หนึ่ง ห้า สอง